เขาบอกคุณไอ้เพชรจ้าแกโทรไปขอมาดามฟินจากไอ้ภูมิจริงๆเหรอ
ใช่ไม่ผมเป็นพรีเซนเตอร์ก่อน
ผมไปเห็นที่บ้านไอ้จ้า
เออ
ไอ้นี่มาขโม
แกไปขอกัน
ใช่คือผมเป็นกินไปดื่มบ้านเขาแล้วก็เป็นเผลอหลับใช่ก็ไม่ได้เผลอหลับแล้วเมาหลับพูดตรงๆเลยดีกว่าไม่ได้มาสร้างภาพทำหอยทำไมผมก็เมาหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เราก็รู้สึกเรา
ยไป
จะกลับบ้านแล้วไม่ได้อาบน้ำ
อ่า
มันเหม็นๆ
สักหน่อยฉี่สักหน่อย
ก็ไปเดินออกจากบ้านเขาจะมีเหมือนกับที่ เซ็ตวางน้ำหอมบนตาของ
อ่
อ่
เขา
า
า
ผมก็ไป หยิบน้ำหอมมาขวดหนึ่งแล้วก็ฉีดฉีดฉีด น้ำหอมอะไรวะหอมดี
ขวดไหนขวดไหนขวดไหนที่หยิบมาฉีดขวดไหน
วันนั้นน่าจะเป็นคือผมจะชอบไอ้ สีส้มนี้ไลท์
อ่า
อ่า
ผมก็ถามว่าน้ำหอมอะไรวะจ้าหอมดีมันก็บอกว่าอ๋อกูเป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
Madame fin ก็เลยถามกลิ่นนี้ดีว่ะเพราะเราไม่เคยทำมาเราซื้อน้ำหอมตามดิวตี้ฟรีเราไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อน
ถูก
อ่า
รู้สึกว่ามันถูกแล้วก็ถูกใจเราดี
เพราะเมื่อก่อนภูมิใช้ counter brand หมด
เขาแบรนด์นั้น
ไอ้ภูมิใช้เคาน์เตอร์แบรนด์หมด
เคาน์เตอร์แบรนด์หมดอือฮึ
เขาแบรนด์นั้นแล้วก็เลยไม่ได้มารู้จัก Madame fin กับเพชรจ้านี่แหละครับ
อ่าฮะ
ถูกต้องคือผมเนี่ยพอได้ใช้ผมรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยกลิ่นแบบดีติดนานแล้วสามารถมา
อืม
mix กันได้ด้วย
อ่าใช่
และทุกครั้งที่ฉีดจะชอบมีคนถามว่าน้ำหอมของอะไร
อ่าฮะ
แพงหรือเปล่าพอเราบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ
อืม
ทุกคนก็ไปซื้อตามหมดเลย
อ่า
ใช่ Madame fin ครับ
นะฮะ
ผมว่าแบบ counter brand บางทีมันอาจจะไม่เหมาะกับภูมิอากาศบ้านเรา
อืม
มันฉีดแล้วอาจจะเหมาะสำหรับเมืองหนาวอะไรก็ไม่รู้อะ ร่างกายของเราอยู่ที่เมืองไทยผมว่ากลิ่นอย่างเงี้ยมันผสมผสานกับเหงื่อของเราหรือมัน
เหงื่อ
ทนกับภูมิประเทศของเรามากกว่ามันติดตัวเราแล้วผมรู้สึกว่ากลิ่นมันมีเสน่ห์มากกว่าก็เลย
อืม
ซึ่งอย่างที่บอก Madame fin เวลาเขาทำจริงๆเขาจะตอบโจทย์หนึ่ง
ใช้ติด
ครับ
คนไทยแล้วก็ใน AEC
อ่าฮะ
คือมันจะไปโดนตรงจิตชีพจรเราแหละแล้วมันจะไปปรับกลิ่นให้เป็นกลิ่นเฉพาะตัว
อืม ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้น้ำหอมขวดละหมื่นมันไม่มีความเหมือนของมาดามฟินอยู่แล้ว
อ๋อมีหน้าล่ะ
อ่าฮะ
อันนี้แหละคือความต่างที่เขาบอกว่าจริงๆเหมือนพวกแกชอบกลิ่นผู้หญิงอ่ะ
ใช่ใช่
นึกออกป่ะ
มัน
ใช่ใช่
มันก็จะเป็นฟีโรโมนผู้ชายอ่ะ
ผิดกลิ่นผิดกลิ่น อ่าฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็จริงๆสำหรับคนที่ชอบแบบกลิ่นแบบสายปาร์ตี้แนะนำสีดำ
ครับ
นี่ถูกต้องถูกต้อง
Moon Moon
อ่าฮะ
ถ้าเกิดแบบว่าสไตล์คุณภูมิหน่อย
Ocean
Ocean ออกทะเลฉีดแล้วรู้สึกแบบ fresh fresh เหมือนไปทะเล
อ่าฮะ
ใช่ครับผม อะไรนี่ก็จะเป็นกลิ่นที่แบบว่าสนุกสนานร่าเริง สำหรับคนยิ้มเก่งบ้ากำลังกายอะไรอย่างนี้ทำงานเหงื่อออกตัวนี้คือเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดรู้สึกว่ากลิ่นโดน
ถูกต้อง ซึ่งเขาบอกว่าคนที่ออกกำลังกายหมอผู้ชายที่ออกกำลังกาย
ใช่โอเคงั้นไม่เหมาะกับกูละ
อืม
<laughs> ไม่
ไม่ใช่
ได้ออกมา3 ปีแล้ว
ครั้งหนึ่งอีตูมตามฉีดแบบโอ้โหฉันแบบติดกลิ่นไอ้กูตรงใจตรงตามอ่ะ
ใช่
นะฮะลองฉีดลองออกกำลังกายดู
จริงๆ
ครับ
ภูมิแล้วจะติดใจ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารู้สึกเลยว่าประหลาดใจมากเพราะว่าราคาผมว่ามันเข้าถึงได้
อ่าฮะ อืม
แล้วสำหรับทุกวันนี้เนี่ยเงินทองมันหายากผมคิดว่าซื้ออะไรก็ตามที่มันเรียกว่าคุ้มค่าเม็ดเงินของเราจริงๆเนี่ยดีกว่า
อืม
counter brand บางทีขวดนึง 4-5 พันบาทนะ
อ่าใช่
ใช่
โหแล้วฉีดแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยนะไม่
อ่าฮะ
ซึ่งเอาไง
ติดตัวด้วย
ผู้ชายอ่ะสีดำอ่ะไอตัวมูนอ่ะเห็นก็บอกว่า
ตัว
ถูกอันนี้
เหมาะกับแกมันจะตอบโจทย์เป็นผู้ชายแบบกระล่อนกระล่อนเจ้าชู้เจ้าชู้
ใช่ใช่ดมแล้วรู้เลยว่าลันลา
อ่า
อัน
ลัน
แล้วถ้า
นี้เป็นอีกมิติหนึ่งที่ผมจะบอกเสมอว่าเวลาไปเที่ยวผับหาสาวๆเนี่ย
ลา อ่า
คือก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เราแต่งตัวดีๆทำผมดีๆไป
อ่า
ยืนแบบในสถานที่ที่แบบสาวๆสามารถเห็นได้ แต่ว่ามีสูตรหนึ่งที่น้องผมบอก ขอไม่บอกชื่อก็แล้วกันนะ
ครับ
ว่าคือหมอยู
อ่า
ใช่หมอยูเนี่ยบอกว่าพี่ผมได้วิธีใหม่ คือฉีดน้ำหอมให้แรงกว่าธรรมดา เ
ทำไงอ่ะ
อ่าฮะ
พราะส่วนใหญ่สุดท้ายแล้วเวลาเราอยู่ในผับเนี่ยมันไม่ได้ดึงดูดกันแค่หน้าตาเดียวแต่มันดึงดูดได้ทุก sense
กลิ่นเนาะกลิ่นมันมี
กลิ่นด้วย
กลิ่น
เดินผ่านเฮ้ย
ส่วนเออ
พี่กลิ่นหอมจังเลยอ่ะ
ใช
อ่าฮะ
่
เดินผ่านมันจะสะดุดด้วยหลายๆอย่างแล้วพี่ว่ามูนเนี่ยสุดยอดเดินผ่านแล้วแบบสาวๆน้ำเดินเลยนะน้ำ
เออ ค่ะ
อ่านะ
เดินเลย
ทำไมเขาไม่พกใส่กระเป๋าไปด้วยเลยล่ะ
ครับ
นะ
ไม่เพราะว่ามันติดทนนานไงจ้าไม่ต้องพกด้วยสบาย
เติม เติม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  ใช่ใช่ใช่
เออ
นะครับผม
ค่ะ
นี่ถือว่าดีมากลองไปใช้ดูเทคนิคนี้สำหรับใครที่โสดเหมือนพี่เพชรจ้าก็
ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ฉีดให้มันบอกว่ามันแรงขึ้นมานิดนึงเวลาเดินเข้าไปในผับสาวๆตรงข้าง
เออ ค่ะ
กรี๊ดแตกคารูตูดอย่างแน่นอนครับผม
โอ้ย
ค่ะ
เพราะมันจะทำให้แบบว่าเป็นกลิ่นที่ผู้ชายแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันเปลี่ยน feel ผู้ชายได้จริงๆเนาะ
ใช่
ใช่
มันเป็นกลิ่นแบบผู้ชายอ่ะแบบ
แน่นอน
ถูก
ผู้ชายเลยอ่ะ
แล้วเวลากลิ่นของสีดำเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในผับแล้วเนี่ยมันจะไป mix กับกลิ่นของผับอ่ะ
นะ
แล้วมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยหอมมากขึ้น
หอมอืม
แต่เขาบอกว่าถ้าสมมติแกเป็นผู้หญิงแล้วอยากจะลดอายุจริงๆนะเว้ย
อืม
อ่าฮะ
อยากจะแนะนำแกลองใช้โซเซ็กซี่
อ่
อ่าใช่
ทั้งกระเทยด้วยกระเทยควรจะใช้
า อ่าฮะ
โซเซ็กซี่ขวด
จริง
จริง
คนเนี่ยอันนี้ดี
ตัวนี้
อันนี้ผมก็
มาก
ฉันถาม
อันนี้
ชอบ
เขาบอกว่าเวลาที่พวกเธอได้กลิ่นเนี้ยลองฉีดรู้สึกยังไง
ดีมาก
ไอ้จ้าชอบนี้มาก
อืม
ใช่ผมเป็นคนชอบดมน้ำหอมผู้หญิงใช่เวลาเจอสมมติเจอน้องผู้หญิงอะไรเงี้ย
อ่า
ฉีดน้ำหอมเลยน้อง
อ๋อหอมหู
ว้าว
แต่ว่าของผมยังให้เกียรติของพี่ภูมินี่คือน้องห้อยพระอะไร
หอม อ่าฮะ
ไม่ใช่
เขาชอบดูพระ
อ๋อชอบดูพระ
ของคุณเมื่อกี้คุณถ้าดมน้ำหอมท่าไหนนะ
อ๋อเจอ
ฉีดน้ำหอมอะไรน้อง
ของผมฉีดน้ำหอมให้น้อง
เพราะรายการสด
นี่โซเซ็กซี่
โซเซ็กซี่
เวลาที่พวกคุณอย่างพวกคุณแบบเจ้าชู้เจ้าชู้เนี่ยเวลาได้กลิ่นโซเซ็กซี่เป็นยังไง
ต้องถามจ้าเพราะว่าเขาจะบอกเสมอว่าเขาเหมือนกับเป็นผู้หญิงที่เกิดมาในเพศชายคือเขาจะเข้าใจผู้หญิงชอบกินช็อกโกแลตชอบเซอร์ไพรส์ชอบทุกอย่างเขาจะมีความเข้าถึงผู้หญิงได้มากกว่าผมผมคือผู้ชายที่เป็นผู้ชายผู้ชาย
โอ้ความ อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบดูแบบสะอาดสดใส
อ่า
โซเซ็กซี่นะแล้วก็ดูแบบยั่วๆนิดๆมันมีความหวานของกลิ่น
ครับ อ่าฮะ แล้วลุกแบบดูคุณหนูคุณหนู
อืม
ใช่แล้วมันดมแล้วมันรู้สึกสดใสเหมือนแบบเพิ่งอาบน้ำมา
อ่า อ่า
อืม
เพิ่งอาบมาแน่นอน
ครับผม
แล้วทำไมตัวนี้เขาถึงฉันถามผู้ชายส่วนใหญ่นะว่าทำไมโดนโซเซ็กซี่มารู้สึกเหมือนลดอายุตัวเองลงเพราะอะไรลดอายุชะนีลงได้ไงยะ
ใช่ใช่มันจะมีความเหมือนกับว่า
เหมือนขนมอ่ะ
ใช่
อืม
เบา
ผม
เหมือนขนมว่ะ
สดใสขี้เล่นนะว่าอันเนี้ย
ๆเหมือนขนมเบาๆเหมือนขนมเบาๆฉีดปุ๊บน่ากินปั๊บเลย
เดี๋ยวกูลองฉีดแล้วใครจะกินกูไหมเดี๋ยวคนกูจะลองดูสิ
เหมือนผมนึกถึงช่อดอกไม้
เออ ใช
อ่าฮะ
มันมี่ความสดใสมีความไม่ใช่สดใส
อ่า
สดชื่นสดชื่น
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สดใสกับสดชื่นมารวมกัน
เออสดใสเลย
มันมีความสดใส
สดใสลูกมอทอง
ใช่ มันเหมือนกับแบบว่า
ช่องสาม
มันนึกถึงแบบว่า ความสาวๆความวัยรุ่นความสดใสความสดชื่นนึกถึงแบบว่าช่อดอกกุหลาบหรือว่า
แรกแย้มแรกแย้มอืมมาฮะ
ทุ่งดอกไม้สวยๆสดใสมากเลยครับกลิ่นนี้
อืม ครับผม
ครับผม
เอาละวันนี้ขายของช่วงขายของน้ำหอม3ขวดของผู้ชาย
ครับ ครับ
ครับ
ว่าจะเป็นมูนนะฮะโอเชียน
มาผมช่วยถือ
ไลท์
ไลท์อย่างสีส้มเนี่ยไลท์
ครับ
ครับ
นะครับโอเชียนแล้วก็มูนสีดำเนี่ยอันนี้ของผู้ชายจะ50
อันนี้
ml
ปกติแล้วเกือบ 5,000 บาทนะครับวันนี้คือเราแบบว่าถึงแพ็คให้เลย
อ่า
แล้วก็ยังมีของแถมอีก
ครับผม
แหม
จริงๆแล้วเนี่ยจะแถมให้1ขวดจะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่า
เอานี้ไป
คุณเพชรจ้าแถมโซเซ็กซี่ให้
คือเราเลือกด้วยกันหลังไมค์เมื่อกี้พร้อมกันเลยว่าเฮ้ยถ้าจะแถมเนี่ยขอเป็นโซเซ็กซี่กันเลยกัน
อ่า ครับ
ใช่
นะครับผมจะได้แบบมีมิติใหม่แล้วก็ไปรู้ด้วยว่าเอ๊ะ สมมุติว่าเรามีแฟนสาวอยากจะให้ของขวัญชิ้นเล็กๆให้เขาสดใสสดชื่นขึ้นโซ
ครับ
อ่า
เซ็กซี่แถมไปแพ็ครวมวันนี้เท่าไหร่จ้า
ก็ปกตินะครับ4ขวดนี่ 5,000 บาทแต่วัน
ครับ
ฮะ
นี้รายการแฉเนี่ยพวกเราให้เพียง 1,990 บาท
โอ้
ว้าว โอเค
ติดต่อเข้ามาเลยครับเบอร์ 021146466 นะครับ
ครับผม
โอ้
021146466 นะครับหรือ
ไลน์
นะครับ
ว่าทาง Line แอดครับ
อะไรฮะ
@fin8 ครับ
โอเค
ค่ะ
เอาอย่างนี้มันน้อยไป
@fin8
เอาอะไรอย่ามด
ยังไง
วันนี้คุณได้น้ำหอมมูลโอเชียนใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไลน์
ตอนแรกฉันจะขออย่างอื่นให้เขาแต่เนี้ยเอางี้เจ้าของเขาไม่กล้ามาเองแล้วล่ะ
อะไร อ่าฮะ
กระดาษ
เขามาเองแล้วเขาหมดตัว
ครับ
อ๋อ
วันนี้ฉันก็เลยเอาเนี่ยในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์เขากินเงินเขามาเยอะเนี่ยเอาสบู่สมุนไพรมาดามฟินอีก4ก้อน
ค่ะ
คุณได้สบู่สมุนไพรมาดามฟินอีก4ก้อนนะฮะเพราะ
ว้าว
ว้าว
ฉะนั้นวันนี้คุณได้น้ำหอมผู้ชายเนี่ยโอเชียน50 ml
ครับ
คุณได้มูล50 ml
อ่า
คุณได้ไลท์50 ml 3ขวดนี้ก็150 ml แล้วเนาะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
แล้วคุณก็ได้ของผู้หญิงเนี่ยโซเซ็กซี่อีก1ขวด
อ่า
น้ำหอม4ขวดแล้วก็นี่เราแถมสบู่สมุนไพรมาดามฟินซึ่งเป็นสบู่ที่มันจะทำให้กลิ่นติดตัวเลย
สบู่สี่ก้อน ว้าว
เวลาคุณอาบน้ำเนี่ยอย่างที่บอกว่าผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติอยากจะเพิ่มกลิ่นก่อนทาโลชั่นเนี่ยคุณลองดูสบู่ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
เป็นสบู่ก้อนที่สามารถทำให้มีกลิ่นที่ฟินได้
ว้าวอ่า
ใช่
จริงๆอีก 4ก้อนวันนี้ทั้งหมดจาก
ฮะ
5,000 กว่ากับ 6,000 เนี่ยนะฮะเหลือเพียง 1,990 บาท add ไลน์นะฮะ @fin fin 8 @fin8 หรือ 02 114 6466 02 114 6466 @fin8 อันนี้ฉันขอแบบพวกแกช็อกเพราะแถมอีก 4
ครับผม อ่า
คุ้มเกินคุ้ม
แถมอีก
คุ้มนะคุ้ม
4 เนาะ
ครับ
มาก
อันนี้
ผมทั้งหมดเป็น 8ชิ้นด้วยกัน
น้ำหอม 4 ขวด
8ชิ้น
สบู่อีก4
โอ
ซึ่งมี 4 กลิ่นด้วยแบบว่าเป็นกลิ่นมะเฟืองกลิ่นมะนาว
เออเป็น้ 8
ครับ
เนี่ยฮะกลิ่นแบบกูสเบอรี่อ่ะตัวเอง
ค่ะ
อ่าฮะ
นึกออกป่ะทั้งหมดเป็นกลิ่นสมุนไพรเนี่ย4ชิ้นเราให้คุณไปเลย
ฮะ อืม
กับน้ำหอมอีก4ขวด8ชิ้นในราคาเพียง 1,990 บาท add ไลน์ FIN fin 8ฮะ
โปรแรงๆนี้มีเวลาจำกัดไหมครับ
ไม่มีฮะให้ไปเถอะฮะ
โอเคครับ
ขอให้มันมีคนซื้อก่อนเถอะฮะ
โปรเดิมจากปีที่แล้วเลยใช่ไหม
มึงจะไปจำกัดมึงกลัวขายได้เหรออีพวง
ส่งไป <laughs> ครับผม
นึกว่าท้ายรายการหมดโปรอะไรอย่างงี้
อ่า
ต้องรีบเข้ามา
@fin8 @fin fin 8เนาะ
ค่ะ
ครับผมอันนี้หอมจริงๆหอมจริง
นะฮะหรือ 021146466 เนาะ
ครับ
ผมจัดเลย
อ่าฮะ
ความพิเศษเวลาแกใช้น้ำหอมมาดามฟินผู้ชายแล้วเป็นไงบ้าง
ผมว่านะก็อย่างที่บอกครับว่าใช้ทุกครั้งจะต้องมีคนถามว่าน้ำหอมของอะไร
อืม
แต่ถ้าอยู่บ้านผมก็จะเดินไปหยิบมาเลยเอาให้ดูเลยว่าตัวนี้จ้ามาดามฟินแล้วเขาก็บอกว่าสั่งที่ไหนผมก็จะบอกไลน์แอดไป
อ่า โอ
ค่ะ
คุณสอนหนุ่มๆหน่อยว่าเวลาออกไปเที่ยวเนี่ยจุดไหนที่สเปรย์แล้วจะได้แบบมีผลที่สุดมีผล
เค
action มากที่สุด
โอ้อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าผมเป็นคนชอบโปรยทั้งตัว
ทั้งตัวเหมือนฉัน
อ๋อ ฉีดทั้งตัว
โปรยทั้งตัวฉีดข้าง ข้างในตัวก่อนนะ
เหรอ
เสื้อในเสื้อนอก
อ่า
อ๋อ
หัวด้วย
มันเดียบกว่าแกเยอะเนาะเพราะ
โอเค
ชาโลม
ฉะนั้นวันนี้ทั้งหมดจาก 5,000 กับ 6,000 กว่าบาทนะฮะเหลือเพียง 1,990 คุณได้น้ำหอม4ขวด
ครับ
แล้วสบู่ของมาดามฟินเบก4ก้อนนะครับจาก 6,000 เหลือ 1,990 @finfin8 หรือ
ฮะ
คุ้มเกินคุ้ม
02146466 เนาะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณภูมิเพชรจ้ามากๆ
ขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับมาดามครับขอบคุณครับดาด้าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับได้ครับ
อ่าฮะ
ขอบคุณเพชร